ครับผมมาเยี่ยมยามอูเสี่ยอูเมืองจันทน์อำเภอเมืองจันทน์ศรีสะเกษพี่ละ โอ้ยพี่ มันประกอบเครือข่ายเดียวกันก็พญาหารนี่นั่นละ สมรถแมคโครกันมาเบิ่งรถน้อยเห็นหลานว่าน่ะอูคนว่ามันอึกอึกอักอัก คันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับปั๊มไพลอตไม่ได้ นะปั๊มไพลอตได้เดินเบาแค่สามเร่งมาถึงจะเก้าร้อย อันดับสองของคันนี้ก็คือ control มือ control มือนี่ก็เบาลงนะครับ นี่เร่งไว้ที่เก้าร้อยเอาไปใช้งานเหลือสามร้อยห้าสิบทั้งซ้ายทั้งขวา อ่าไม่มีอะไรก็ให้เสี่ยอูจัดการ เปลี่ยนไหม เออ พี่ทีมงานเพิ่นกัน เอส เค สองร้อยรุ่นได้เลยเสี่ยอูนี่
วาย เอ็น สิบเอ็ด ครับ
โอ้ยพี่ หันแข็งทีมงานเพิ่น เปลี่ยนโซ่มากันแล้วเราเกือบมันห่างแล้ว <laughs> พี่เดี๋ยวโอกาสมาเยี่ยมบ้านนี่แล้วว่าโอ้ยมักได้ทีมงานหลายๆนี่ ผมพยาหารยังจังบ่เหลือแล้วล่ะเอ้ย
นี่ก็หลายอยู่นี่ก็เริ่มบ่เหลือแล้วล่ะ
ไอ้ ยังมาได้ลูกชายมา โควิดขอบคุณโควิดลูกชายกลับมาอยู่นำ
แต่ก่อนเป็นสิบปีก่อน
เห็นบ่ เออเออ เดี๋ยวเก่งถึงล่างเดี๋ยวพ่อใหญ่เทนระบบให้เราเรียกให้บ้านนี่ มีหยังโทรไปปั๊มเพิ่มเดี๋ยวจะพามาประกอบมาเฮ็ด เออหม้อตองหม้อเตอร์หม้อนี่ปลา
ได้ครับได้ได้
อืมอืมเดี๋ยวมันต้อง ต้องให้ลูกหลานตัวมันสิหมด อาชีพเฮามันต้องถ่ายทอดให้กัน
ครับผม
เออบ่ยากมามีเบอร์มีหยังพญาหารแล้วเด้อ ทักไล่ไปโลดรถบ่นี่มีปัญหาหยังอย่าไปเกรงใจโทรมาบอกรถ ไงสิบอกว่าให้เบิ่งมองนี้มองนี้นะ เออบ่มาเด้มาเที่ยวเดียวเด้ <laughs> สร้างขี้ข้านเด้นี่ เออค่ายนี่ มันต้องหยังเดียวก็อยู่ไกลเด้ล่ะ เอาเอาโอเคนะครับพี่เดี๋ยวอยู่ทงดีครับบ้านเราก็ได้ เครื่องเราก็หลายครับเด้อบ่ได้อยากซื้อพุ่นเครื่องเชียงกงเรา หลายหลายหลายครับผม